นักเรียนชอบเรียนแบบลงมือทำเอง หรือชอบแบบฟังบรรยายมากกว่ากันนะฮะ ข้อนี้พูดถึงเรื่องนั้นด้วยนะ ใน choice เนี่ยมีคำว่า resist แล้วก็ initial รูปต่างๆกันนะครับ นักเรียนสังเกตหน้าช่องว่าง เราเจอคำว่า despite แปลว่าแม้ว่า despite มันจะตามด้วยคำนามหรือกลุ่มคำนามนะฮะ จะตามด้วยประโยคไม่ได้ ดังนั้น A กับ B ผิดไปก่อน เพราะอะไร เพราะว่าลงท้ายด้วย tion แสดงว่าเป็นคำนามถูกไหมคำนามสามารถเป็น subject ได้ resist ไม่ว่าจะ verb ช่อง 1 หรือช่อง 2 เนี่ย ก็ถือว่าเป็น ถ้าเกิดเป็น resist เติม s ไม่เรียกว่าช่อง 1 แล้วกัน เรียกว่า verb เติม s ถ้าเป็น verb เติม s หรือ verb ช่อง 2 เนี่ย ก็ถือว่าเป็น verb แท้ได้ มี subject กับ verb แท้ เป็นประโยคทันที ผิดเลย despite ห้ามตามด้วยประโยคนะครับ C cat ก็ผิดนะ เพราะ resisted อาจจะเป็น verb ช่อง 2 หรือช่อง 3 ก็ได้ใช่ป่ะ หลัง despite ต้องมีคำนามดิ ยังไม่มีคำนามเลย เพราะตั้งแต่ from ไปเนี่ยเป็นส่วนขยายเรายังไม่นับ เรามองข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ดังนั้นยังไม่มีคำนาม จะมาลี่เป็น adverb แล้ว verb เลยผิด ตอบอะไร ตอบ D dog ฮะ เพื่อเหลือข้อเดียวค่ะ ใช่ ลงท้ายด้วย ance เนี่ยเป็นคำนาม ส่วน initial ลงท้ายด้วย al น่าจะเป็น adjective ข้อนี้แปลไม่เก่งก็มีสิทธิ์ตอบถูกได้นะ แต่เดี๋ยวแปลให้ฟัง resistance แปลว่าการต่อต้านฮะ resistance การต่อต้าน initial แปลว่าแรกหรือช่วงแรกก็ได้ เขาบอกว่า despite initial resistance from traditional educators educators ก็คือพวกคุณครูอาจารย์ รวมไปถึงคณบดีอะไรด้วย นักการศึกษาต่างๆนะครับ traditional มันแปลว่าแบบดั้งเดิมฮะ ก็คือคุณครูที่ยึดถือการสอนแบบดั้งเดิมอ่ะ เช่น บรรยายอย่างเดียวเลย เน้นให้ท่องจำแบบนี้ เขาบอกว่า the experimental teaching method proved highly effective. Effective คือมีประสิทธิภาพเนาะ prove ปกติแปลว่าพิสูจน์ อันนี้สื่อประมาณว่าเมื่อผ่านมาระยะหนึ่งแล้วพบว่าการสอนแบบนี้มันมีประสิทธิภาพนะครับ and was adopted แปลว่านำมาใช้ฮะ adopt นำมาใช้ nationwide แม้ว่าจะมีการต่อต้านในช่วงแรกจากคุณครูที่เขายึดถือการสอนแบบดั้งเดิมอะแบบบรรยายอย่างเดียวอะแต่ว่าอะไร แต่ว่าวิธีการสอนเชิงทดลองฮะ คือเน้นให้นักเรียนเนี่ยลงมือปฏิบัติทดลองทำด้วยตัวเอง เน้นประสบการณ์ ปรากฏว่าพอลองทำมาสักระยะหนึ่งอะพอไม่ใช่ลองก็ได้ พอใช้มาสักพักหนึ่งอะมันมีประสิทธิภาพสูงเลยนะพบว่ามีประสิทธิภาพสูงเลย และถูกนำมาใช้ทั่วประเทศเลยฮะ ตอบเป็นข้อ D dog ถูกแล้ว เสริมเล็กน้อยเผื่อใครสงสัย บางคนบอกว่าหนูมองอย่างนี้ได้ไหมหนูมองว่าข้อ B boy ถูก เพราะว่า Resisted ตัวเนี้ยหนูมองเป็น verb ช่อง 3 นะครับ verb ช่อง 3 ถ้าอยู่หลังคำนามอยู่หลังชั่นแบบเนี้ย ก็แสดงว่า verb ช่อง 3 เป็นส่วนขยาย ได้ไหมแบบนี้ ก็จะถือว่าอ่ะ resisted เป็นแค่ส่วนขยายนะ ก็มีคำนามไง คือ initiation คือถ้าดูแบบ grammar ปกติก็อาจจะไม่แปลกมาก แต่พอแปลแล้วผิดปกติ เพราะมันจะแปลว่า แม้ว่ามีการริเริ่มที่ถูกต่อต้าน มีการริเริ่มที่ถูกต่อต้านจากนักการศึกษา มันฟังดูแปลกมากกว่าข้อ D dog ฮะ ดังนั้นเอาเป็นว่าข้อ B boy ไม่เหมาะสมเท่ากับข้อ D dog ฝรั่งเขาไม่ใช้กันนะครับ อย่าลืมนะ resistance แปลว่าอะไรนะ การต่อต้าน แปลว่าการต่อต้าน ถ้าให้เลือกการเรียนที่แบบทดลองทำเองเลย กับนั่งฟังบรรยายเลือกแบบไหน ของ KruBird เนี่ย ถ้าเกิดเอาในโรงเรียนนะ ต้องยอมรับตามตรงว่า KruBird อยากที่จะฟังบรรยายมากกว่า แต่อยากให้มีการลงมือปฏิบัติด้วย เพราะถ้าเกิดลงมือปฏิบัติอย่างเดียวอะ บางทีอะ KruBird รู้สึกว่าตัวเองเหมือนไม่ได้เนื้อหาเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ ตอนเด็กๆเคยมีนะ อาจารย์ที่เขาเน้นให้เราทำงานกลุ่มให้ไปค้นคว้าเองอะไรเงี้ย KruBird รู้สึกว่าจับใจความอะไรไม่ค่อยได้ แต่ถ้าเกิดการสอนแบบไหนที่เน้นบรรยายมาก แต่ก็มีการทดลองจริงด้วย เฮ้ยมันจะเสริมกันอะ และนักเรียนนะชอบแบบไหนฮะ คลิปนี้สนับสนุนโดยคอร์ส TOEIC Go นะฮะ ใครพื้นฐานน้อยก็เรียนได้ โดยให้เริ่มจาก TOEIC Go ก่อน เพราะเป็นการปรับพื้นและสอนเทคนิคครบทั้ง 7 part ที่ออกสอบ พิเศษมากฮะ KruBird แถมคอร์ส The Update ให้ ตรงนี้เป็นการเก็งโจทย์ KruBird ไปสอบบ่อยมาก ลูกศิษย์ไปสอบบ่อย ทีมงานไปสอบบ่อย KruBird เลยสะสมคลังความรู้ไว้เยอะมาก เอามาแผ่เอามาคายตะขาบให้นักเรียนในคอร์ส The Update นี่เลย ทวนไปให้แม่น ความฝันได้ 750 up ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่ ๆ ครับ